เราเกิดมาจน ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสก็ไม่อยากจะเกิดมาจนแบบนี้อีกแล้ว แล้วเราจะใช้ชีวิตแบบเนี้ยไปอีกนานเท่าไหร่ทำไปจนกว่าเราจะตาย หาเช้ากินค่ำไปวันๆอ่ะ ชีวิตมันก็ได้แค่เนี้ยแหละ ไปเรียนออนไลน์ แล้วก็ไปเอาวิชาความรู้ที่พี่เขาสอนสองปีกว่ามากกว่า สองร้อย ล้านแล้ว ความเชื่อเรื่องหนึ่งครับว่าการที่เราแบ่งปันความรู้ให้กับผู้คนนี่แหละ มันคือการช่วยเหลือคนแบบยั่งยืนกว่า วันนี้ผมก็เลยมาจัดคอร์สโดยการถ่ายทอดวิชาความรู้ที่ไม่ใช่จากในตำรา แต่เอาวิชาความรู้จากประสบการณ์ที่เราขายของบนโลกออนไลน์จริงๆเพจการยิง ad โฆษณา การเจาะจงกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็การตอบแชทเพื่อปิดการขาย เราจะสามารถขายของบนโลกออนไลน์ จนมียอดขายหลักล้าน ไปจนถึงหลักร้อยล้านได้เลย คุณครับมันก็ทำให้เราได้บ้านในฝันเร็วกว่าที่เราคิดไว้ แล้วทุกวันนี้เรายังได้มีโอกาสนะครับขับรถในฝันที่เรียกว่ารถเฟอร์รารี่ซึ่งก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าชีวิตลูกจ้างอย่างเราจะขับเฟอร์รารี่ได้แบบเขา